สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ECU Reflash คือการเขียนข้อมูลลงไปในหน่วยความจำ Flash Memory ซึ่งจะมีการดาวน์โหลดข้อมูลจาก Flash Memory ก่อนหน้านี้ แล้วเขียนข้อมูลกลับไปใหม่ ซึ่งข้อมูลที่เขียนกลับไปใหม่ อาจจะเป็นการแก้ไขข้อมูลบางส่วนหรือทั้งหมด ปัจจุบัน เทคโนโลยียานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซล ล้วนใช้ระบบ ECU ควบคุมประมวลผลต่างๆของเครื่องยนต์ แล้วเจ้า ECU มันควบคุมอะไรบ้าง การจ่ายน้ำมัน การจุดระเบิด การตอบสนองของคันเร่ง ค่า limit ต่างๆ และอื่นๆ แล้วการ Remap ECU ล่ะ คืออะไร การ Remap คือการนำข้อมูลที่เก็บไว้ใน Flash Memory ของรถยนต์คันนั้นๆ มาทำการแก้ไข Map หรือ Mass Air Pressure ใหม่ ซึ่งปกติทางบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ จะทำการ drop ประสิทธิภาพของการทำงานสูงสุดไว้ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน เพื่อให้ควบคุมรถยนต์ได้ง่ายขึ้น โดยการลดแรงม้าและแรงบิดลง และสำหรับบางประเทศ แรงม้าจะมีผลต่อการเสียภาษี ค่าจดทะเบียนต่างๆ รวมถึงการลดมลพิษที่ปล่อยออกมาด้วย Remap ทำงานโดยการนำข้อมูลที่เก็บอยู่ในรูปเลขฐานดิจิตอล ซึ่งผู้ที่สามารถจะแปลภาษาดิจิตอลต่างๆ เพื่อนำมาแก้ไข ต้องมีความชำนาญสูง และใช้เครื่องมือสำหรับประกอบการ remap ราคาแพง ปัจจุบันเทคโนโลยีการ remap กำลังได้รับความนิยมอย่างสูง เนื่องจากสามารถทำให้กล่อง ECU ของรถยนต์คันนั้นๆ สร้างแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆกับรถคันนั้น ซึ่งสำหรับรถยนต์บางรุ่น การติดตั้งกล่องจูนเพิ่มเข้าไป จะทำให้ไฟ check engine โชว์ขึ้นมา เพราะกล่อง ECU ของรถมีการ close loop ของระบบต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องยนต์ของรถคันนั้นๆไว้ แล้วทำไมเมื่อทำการ remap แล้วไฟรูปเครื่องถึงไม่โชว์ และใช้งานได้ smooth นั่นก็เพราะว่าเราแก้ไขค่าต่างๆ จากกล่อง ECU และ close loop ต่างๆ ก็ไม่ได้เกิน limit ที่เราทำการ remap ลงไป จึงทำให้รถยนต์ทำงานได้ราบเรียบ แต่แฝงไว้ด้วยแรงม้าและแรงบิดที่เพิ่มขึ้น เหมือนกับรถที่ติดกล่องจูนเพิ่ม ปัจจุบันกล่อง ECU สำหรับรถยนต์แทบทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ สามารถทำการ remap ข้อมูล แล้วทำการแฟลชลงไปใน memory ได้โดยอาศัยประสบการณ์ และความชำนาญของผู้ให้บริการ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ